ครับก็ขอสวัสดีครับวันนี้อ่ากับ Nissan March นะครับนะ Nissan March อ่าคันนี้ อ่าลูกค้านำเข้ามาครับ เหยียบ คันเร่งแล้วคันเร่งไม่สร้างงานนะครับนะ รถไม่วิ่งครับไม่ตอบสนองนะครับนะ พอไฟเครื่องโชว์ก็คือรถ เร่ง เหยียบคันเร่งก็ไม่รถไม่วิ่งนะครับนะ ครับไม่ตอบสนองครับ ก็วันนี้ลองมาดูครับอ่าว่ามันมีปัญหาตรงไหนนะครับนะ ผมได้เอาไอ้ เครื่องสแกนครับ เข้าไป อ่า เข้าไปสแกนเครื่องยนต์ดูนะครับนะ อันนี้ลูกไฟเครื่องโชว์นะครับนะรถไม่วิ่งครับ อ่านี่ผมก็ได้ทำการสแกนเข้าไปเลยนะครับนะ อ่านั่นนะครับ ผิดโค้ดนะครับนะ พี สองหนึ่งสองสองแล้วแล้ว พี สองหนึ่งสองเจ็ดครับมันบอกว่า อี พี พี ครับนะ อี พี พี เซน อ่าครับ ก็คือ เซ็นเซอร์คันเร่งนะครับนะ ครับสองคนนี้ครับผม ครับก็ลองมาดูนะครับนะ อ่าทำการแก้ไขนะครับนะอ่านี่ครับ นี่จุดตำแหน่งของขาคันเร่งนะครับนะเป็นคันเร่งไฟขวานะครับนะคันนี้ ครับอ่านี่ครับไอ้คันเร่งตัวนี้นะครับนะอ่า นี่ครับเดี๋ยวทำการ อ่าได้ซื้อคันเร่งตัวไม้มันครับนะ มาเปลี่ยนนะครับนะ ครับ ก็ลองมาดูนะครับนะ อ่าคันนี้ พอไปเครื่องโชว์ปั๊บ รถอ่าคันเร่งมันไม่ตอบสนองให้นะครับนะกับคันนี้ ครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับนะ อืม ครับอ่าผมใส่คันเร่งตัวเลยนะครับนะ อ่าโอเคครับ อ่าครับผมก็ได้ทำการเคลียร์โค้ดเลยนะครับนะ โอเค no code นะครับนะ no data เลยครับ อ่าไฟเครื่องดับเลยนะครับนะ กับ Nissan March นะครับนะอ่าโอเคครับ คันเร่งก็ตอบสนองเลยนะครับนะคันนี้ ก็คงจะไม่มีอะไรมาครับเพราะมันมีติดโค้ดเดียวครับคันนี้ กับ Nissan March คันนี้ครับนะ อ่าวันนี้เขาคงจะไม่มีอะไรมาครับนะ ก็คงจะ รอมันหั่นไม่ยุ่งยากแต่เลย ดีที่ว่าเรามีเครื่องวิเคราะห์ที่ดีๆนะครับนะ ได้เข้ามา <coughs> มาช่วยในงานของเรานะครับนะมันเพิ่มความสะดวกหลายๆเรื่องครับตรงนี้ครับ เราไม่ต้องแต่ยุ่งยากไม่ต้องเที่ยวไปหุ้มไม่ต้องเที่ยวหาข้องลงอยู่ครับ ก็คือใช้เครื่องวิเคราะห์อ่าเข้าไปได้เลยครับตัวนี้ ผ่านเลยครับผม ครับ ก็เคสนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับกับ อ่า ไฟเครื่องโชว์ อ่าคันเร่งไม่ตอบสนองครับ โอเคนะครับนะคลิปนี้ก็คงจะ อ่าอย่าลืมนะครับนะก็ฝาก ไว้กันนะครับนะกับอูเล็กๆอ่าอูต่างจังหวัดนะครับนะอู Chao Service นาตาวีนะครับนะ อ่าฝาก กดแชร์ อ่ากดไลค์นะครับนะแล้วก็กด subscribe นะครับนะแล้วก็กดติดตามกันนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับอูเล็กๆของอำเภอนาทวีนะครับนะ แล้วก็คลิปหน้ามีอะไรดีๆผมจะได้ทำคลิปดีๆมา ให้ได้ดูได้ชมกันเรานะครับนะครับผม ก็ขอขอฝากไว้กันนะครับนะครับก็สวัสดีครับ